เกือบแล้วคาริสาอวดพุงโตประชันไอซ์อภิษฎา ยันไม่ได้ท้องแค่ไม่ได้คลี่จ้า ทำเอาคอมเมนต์ในอินสตาแกรมเกือบแตก และทำเอาหลายคนเกือบแสดงความยินดีเกินแล้วเชียว เมื่อล่าสุดสาวคาริสาสปริงเกตโพสต์รูปโชว์พุงป่องประกบกับคุณแม่หุ่นแซ่บอย่างไอซ์อภิษฎาเครือคงคาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ เจ็ด เดือน แต่งานนี้บอกเลยว่าสาวคาริสาพุงล้ำกว่ามาก เทียบชัดๆแล้วแทบแยกไม่ออกเลยค่ะ ว่าคนไหนท้องทิพย์คนไหนท้องจริง ซึ่งคาริสาแปะแคปชั่นสุดฮาเอาไว้ว่า พี่ไอซ์อภิษฎาเจ็ดเดือน คาริสาหลังมื้อเที่ยง อย่าเพิ่งแสดงความยินดีค่ะ ยังไม่ได้คลี่แฮชแท็กรับนะคะ บทคนท้อง ขี้เกียจออกกำลังกาย ดื่มน้ำวันละแปดแก้วตื่นมาสวยแล้วค่ะ งานนี้เหล่าเพื่อนพ้องคนในวงการบันเทิงและแฟนๆแห่คอมเมนต์สนั่นลั่นเกือบจะแสดงความยินดีอยู่แล้วเชียว